ถือเป็นการจัดงานฉลองเปิดร้านใหม่ได้ปังแบบสุดๆจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับการเปิดร้านนะคะ Frint Stone Headquarters ของอาจารย์ฟินอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งในการจัดงานดังกล่าวนะคะยังถือเป็นการฉลองครบรอบ 10 ปี ของการดำเนินธุรกิจด้านความสวยและก็ความงามของอาจารย์ฟินภายใต้สโลแกนนะคะสักแล้วรวยหล่อสวยรับทรัพย์ จนเป็นที่ยอมรับของคนดังมากมาย ซึ่งในครั้งนี้นะคะได้มีเหล่าบรรดาคนดังต่างตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งก่อนปิดท้ายความสุขนะคะด้วยมินิคอนเสิร์ตแบบเป็นกันเองจากหนุ่มกันนภัทรสร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานกันไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับก็วันนี้นะครับผมเป็นงาน Grand Opening นะครับ Flintstone Headquarter วิภาวดี 62 นะครับผมก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรมบนเวทีด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าด้วยครับทำไมถึงเริ่มธุรกิจนี้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้า เวลาเจอลูกค้าที่คิ้วไม่เท่ากัน หรือ คิ้วปลิงอะครับ เอาง่ายคือคิ้วปลิง อยากที่จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ ให้ลูกค้าแล้วก็ช่างแต่งหน้าด้วย เพราะตัวเองเป็นช่างแต่งหน้า แล้วเวลาเจอคิ้วปลิงเนี่ยมันยากมากเลยในการแบบลบคิ้ว เนาะก็เลย หาวิธีหรือแบบสรรหาวิธีใหม่ๆในการสักคิ้ว พอไปเจอการสักคิ้วแบบลายเส้นเนี่ยเราก็ สนใจที่จะเรียนเมื่อ 10 ปีก่อนนะคิ้วลายเส้นยังไม่มีในประเทศไทย เราก็เริ่ม ถือว่าเป็นคนแรกๆของประเทศไทย เลยทำให้เราเป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้มีมาจนถึงทุกวันนี้ ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านสักคิ้วลายเส้นโดยตรงเลยก็ว่าได้ครับร่ำเรียนก็สะสมประสบการณ์เรื่อยๆครับ ครั้งแรกก็เรียนอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาฝึกมือครับ แล้วก็มีไปเรียนที่เกาหลีครับผม แล้วก็จบหลักสูตรของอเมริกา แล้วก็ประเทศเยอรมันครับ ก็เฉลี่ยก็เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าจากคนสักคิ้วสมัยก่อน หรือว่าคนสักคิ้วจากที่อื่นนะครับ ก็เวลาเขาพลาดมาเราก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ครับ ที่นี่มีสักคิ้ว สักตา สักปากครับ สักต่อผม ลบรอยแตกลาย lifting ขนตา ต่อขนตา แล้วก็นวดหน้า แล้วมีสักลายมือเศรษฐีด้วยครับ เพราะว่าประสบกับตัวเองครับ เมื่อก่อนนะให้อาจารย์พาดูแลเรื่องลายมือมาประมาณ 4 ปีละ รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จ คือขอก่อนหน้านี้ขอเรื่องงานกับเรื่องเงินมาเรื่อยๆ มีอยู่ปีที่แล้วอยากลองของก็เลยลองขอเรื่องความรักดู ให้อาจารย์สักเรื่องความรักให้ 3 วันเห็นผล สักวันที่ 6 กุมภาเนี่ย สักวันที่ 6 กุมภาก็ไปเที่ยวที่ภูเก็ตครับ ก็มีคนแบบ เจอเราเดินที่ชายหาด แล้วเขาก็พยายามหาเราจาก location ที่เราเช็คอินในโรงแรม เขาก็ทักเข้ามาเลย แล้วก็แบบหลังจากนั้นก็คุยกัน พอคุยกันก็เจอกันบ่อยๆ เพราะเขาเป็นต่างชาติ แล้วก็มาที่ไทยบ่อยๆครับ ก็อยู่มาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ มาที่นี่นะครับผม สักแล้วสวยหล่อรวยรับทรัพย์ครับ ตามคอนเซปต์คือ feedback ดีมาก และลูกค้าบอกต่อเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปาก รวมไปถึงการสักลายมือด้วย คืออาจารย์พาเนี่ยคือเขาโด่งดังในเรื่องนี้อยู่แล้ว มีดารา มีเซเลบการันตีผลงานอยู่แล้ว คือพอเรา ลองของแล้วเจอกับตัวเองจริง ๆ ในเรื่องความรักเนี่ย เลยดิวมาเลยแบบโอเค พี่พามาเสิร์ฟลูกค้าตรงนี้ให้หน่อยลูกค้าจะได้มาแล้วก็สวยครบจบที่เดียวเลย มีลงนะหน้าทองด้วยครับ มีลงนะหน้าทองด้วยครับ ใช่ครับผมก็คือดูโหงวเฮ้งให้ลูกค้า แล้วก็ดูความสมดุลบนใบหน้าด้วยครับ เทรนด์คือของเราไม่ได้ดูเทรนด์ของทรงคิ้วครับ ที่ร้านเนี่ย 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยของเราจะเน้นความเป็นธรรมชาติ สักไปแล้วให้ลูกค้าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตื่นมาก็มีคิ้ว แต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติครับ ที่จะต้องมีตึกนี้ก็เพราะว่าอยากขอบคุณลูกค้าครับทำซะยิ่งใหญ่เลยคือใช้เวลาในการตกแต่งถึง 2 ปีนะครับ เงินที่ลูกค้ามาให้มาทุกบาทเนี่ยผมก็นำมา สร้างความสุขตรงนี้เพื่อตอบแทนลูกค้ารุ่นต่อๆไป หรือว่าลูกค้าที่เคยมาใช้บริการแบบอยากพัฒนาทั้งการบริการทั้งการ เรียนรู้พัฒนาฝีมือให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มที่ได้มาที่นี่ครับลูกค้าที่สนใจนะครับผมส่งรูปหรือ add Line Official ที่ @frint_stone นะครับผมส่งข้อมูลหรือส่งรูปภาพมาปรึกษา หรือถ้าอยากจองคิวก็จองใน Line Official ได้เลยครับ
อันนี้ walk in ได้ไหมคะ หรือว่าต้องจองคิวอย่างเดียว
ต้องจองคิวเท่านั้นครับ เพราะว่าช่างที่นี่ค่อนข้างคิวแน่นครับ
การันตีว่าสักแล้วมูได้แล้วก็ได้เลย
ใช่ใช่ครับผมสักแล้วสวยรอรวยรับทรัพย์ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถขอคำปรึกษาหรือว่าสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Line แอดของ Flintstone ได้เลยนะคะ